อย่าลืมกดปุ่ม subscribe และปุ่มกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จาก Channel Mink Mink นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาพบกับมิงใน Channel Mink Mink กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมิงจะมารีวิวสกูชี่ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ที่เข้ามาซึ่งเป็นแบรนด์ของพี่แสตมป์นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวนี่เลยเป็น choco chip นะคะ เป็นลายใหม่ที่ออกมานะ original ของมันนะคะ จะเป็นสีแบบนี้นะ นี่ก็น่ารักนะคะ น่ารักมากเลย อันนี้เป็น original นะ แบบธรรมดานะคะ เป็นสีขาวจั๊วะ และสีที่ออกมาใหม่ล่าสุดนะคะ จะเป็นนี่ค่ะ เป็นสีชมพู rainbow นะคะ แล้วก็สีกาแล็กซี่นะ เดี๋ยวเรามาดูสีกาแล็กซี่กันก่อนนะคะ อันนี้เป็นแพ็กเกจนะคะ ตัวสีกาแล็กซี่อันนี้นะคะ ก็จะมีวางขายแล้วนะคะ ประมาณอาทิตย์หน้านะคะ ตัว rainbow นี้ก็น่าจะประมาณปลายเดือนมิถุนายนนะคะ นี่จะเป็นตัวสีกาแล็กซี่นะ เดี๋ยวมินจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ไอติมนะคะของมันก็จะมีนี่เป็นกาแล็กซี่เงาๆลาดลงมาด้วยนะคะ กาแล็กซี่ก็ไล่สีสวยมากๆเลย นี่กลิ่นนะคะก็จะเป็นกลิ่นบลูเบอร์รี่นะคะ เรามาบีบกันเลย slow มาก ใหญ่มากๆเลยนะคะ ใหญ่แบบเท่าหน้าเลยอะ สีต่อไปนะคะจะเป็นสีชมพู rainbow ค่ะ ข้างบนนะคะไอศครีมจะเป็นสี rainbow นะ เป็นเหมือนไอติมผสมกันอะไรอย่างนี้ นี่นะคะ เป็นหยดย้อยลงมานะ ตัวแกะจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตาจะเป็นสีชมพูนะ ด้านล่างนะคะ จะมีลายเส้น You Dream นะคะ อันนี้ก็มี เดี๋ยวเรามาบีบกันนะคะ สโลมากอันนี้นะคะ กลิ่นก็จะออกเป็นสตรอเบอรี่นะคะ นี่น่ารักมากเลยนะคะ สีชมพูหวานแหววมากเลยนะ ค่ะก็สกุชชี่ choco chip ตัวนี้นะคะ มิงได้จับเป็นคนที่2ในประเทศไทยเลยนะคะ คนแรกก็คือพี่สแตมนั่นเองนะคะเจ้าของแบรนด์นะ นี่น่ารักทุกๆสีทุกๆตัวเลยนะคะ ก็อุดหนุนกันได้นะ คือแนะนำมากๆเลยอะ ดีงามจริงๆนะคะ นี่ ก็เป็นกาแล็กซี่นะคะ ก็จะมีเหมือนเป็นผงขาวๆโรยด้วยนะคะ ไม่หลุดนะ ไม่ใช่แป้งไม่ใช่อะไรนะคะ ไม่หลุดนะ บีบได้อย่างนี้เลย ตัวนี้นะคะ ตาก็จะเป็นสีม่วงด้วยนะเป็นตัว original นะคะ น่ารักทั้ง3สีเลยนะคะ เพื่อนก็สามารถมาอุดหนุนกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe ให้มิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบายนะคะ ไปแล้ว